ก็สองเกมที่ผ่านมาเราพยายามโฟกัสกับกับเกมแล้วก็ เรามองว่าจุดอ่อนของเราเราเราเสียประตูง่ายนะครับในสิ่งที่เราต้องกลับไปแก้ไขก็คือว่าเราต้องหาจังหวะจบสกอร์ให้มากกว่านี้แล้วก็มีวิธีการเข้าทำมากมากกว่านี้ครับ ครับก่อนเกมนัดสุดท้ายที่ที่เราจะเจอกับนครนนท์เราก็ต้องกลับไปแก้ไขในเรื่องของ shape เกมรับแล้วก็ในการที่เราจะหาวิธีการมาเล่นกับคู่ต่อสู้เพราะว่านครนนท์ก็เป็น ทีมที่ที่แข็งแกร่งครับครับ เราก็จะต้องเพิ่มประสิทธิภาพของทีมเราแล้วก็แล้วก็มีผู้เล่นตัวหลักที่เราจะกลับมาในในในเกมหน้าก็คิดว่าสู้ได้ครับในนัดหน้าเพราะว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเรามีโอกาสแล้วเข้าเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับก็เรายังไม่เคยเจอกับทีมนครนนท์มาก่อนนะครับนะแต่ว่าเราก็ได้ติดตามดูแล้วก็ศึกษาดูเขาในการที่เราเราจะพบกับเขาก็เป้าหมายของทีมของเขาก็คือมีมีกองหน้าที่ที่ดีครับเราก็ต้องหาตัว man marking หรือว่าตัวปิดที่ที่ไม่ให้กองหน้าเขาเขาเล่นได้ครับก็ขอบคุณ J.League Youth Challenge นะครับขอบคุณที่ให้โอกาสโรงเรียนบัวแก้วเกษรแล้วก็ขอบคุณให้โอกาสให้กับเด็กๆแล้วก็ทีมงานให้พวกเราได้ได้เข้ามาเจอกับทีมที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ได้เห็นการแข่งขันวิธีการจัดการแข่งขันที่มีมาตรฐาน
สำหรับรายชื่อ สิบเอ็ดผู้เล่นของโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่ง
เป็นระบบระเบียบ
อนันทวิน
ในการจัดการแข่งขันแบบ
ชมรัตน์
ฟีฟ่าครับนะ
ผู้เล่นหมายเลขสองนว
ว่า เด็กๆก็ได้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 โอกาสในครั้งนี้ก็
นวนัทเต่งนุ้ย ผู้เล่นหมายเลขสี่พุทธินันท์
ก็บอกเด็กๆเสมอว่าแบบว่ายากมากที่ทุกคนจะจะจะเข้ามาเล่นรายการนี้ก็อยากให้ทำให้เต็มที่นะครับเมื่อเมื่อมีโอกาสเข้ามาเล่นในการนี้แล้วก็อยากขอบคุณเจลีกขอบคุณมากๆครับ
อุ อุสยธิกากร ผู้เล่นหมายเลขแปดชัยสิริวงศา ผู้เล่นหมายเลขเก้า ปดิญญา